นำเห็ดเข็มทองมาทำเป็นเมนูอาหารกันครับ เมนูนี้เลยทอดมันเห็ดเข็มทอง กินแล้วหนึบหนึบกรึบกรึบครับ เริ่มเลยครับ แป้งทอดกรอบ 100 กรัมครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ พริกแกงใต้ 1 ช้อนโต๊ะครับ พริกแกงเผ็ดอีก 1 ช้อนโต๊ะครับ ไข่ไก่ใช้ 2 ฟองเลยครับ ตอกลงไปให้หมดเลยนะครับ ใช้มือนวดให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ ให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับ นวดจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้เลยแหละครับ แล้วเชฟก็จะใส่เห็ดเข็มทองลงไป 500 กรัมครับ ค่อยๆนวดต่อไปครับ ให้เห็ดเข็มทองกลายเป็นเนื้อเดียวกับส่วนผสมทั้งหมดเลยครับ แล้วก็โรยใบมะกรูดซอยลงไปครับ ขยำต่ออีกเลยครับ นี่แหละครับ กลายเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมกระทะเลยครับ เพื่อไปทอดเลยครับ ตั้งกระทะครับ แล้วใส่น้ำมันลงไปเยอะหน่อยนะครับ เพื่อไปทอดครับ แล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยครับ ช้อนทอดมันของเราขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆหยอดลงไปครับ เอาให้ทั่วให้หมดเลยครับ การทอดทอดมันเนี่ยใช้ไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อฝั่งหนึ่งเกรียมได้ที่แล้ว เราก็กลับอีกฝั่งหนึ่งทอดให้เกรียมเช่นกันครับ เชฟใช้สูตรพริกแกงใต้ลงไปด้วยนะครับ ทอดมันของเราก็จะได้มีความเข้มข้นแล้วก็เผ็ดร้อนขึ้นนะครับ ทางบ้านถ้าเกิดไม่มีพริกแกงใต้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้เป็นแกงพริกแกงเผ็ดหยาบธรรมดานี่ก็ได้อย่างเดียวเลย ทอดให้มีความเกรียมสม่ำเสมอกันนะครับ แล้วก็ตามความต้องการได้เลย ได้ที่แล้วก็ช้อนขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ ในส่วนของน้ำจิ้มเนี่ยเชฟก็จะใช้น้ำจิ้มไก่เนี่ยแหละครับ แล้วก็หั่นแตงกวาลงไปครับ เท่านี้เองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูข้างในเนื้อเป็นยังไงมั่ง โอ้โห ทอดมันของเชฟจอมสูตรนี้ก็จะออกมาหนึบๆนะครับ แล้วก็กรึบๆจากเห็ดเข็มทองด้วยนะครับ มีความเผ็ดร้อนกำลังดีเลยนะครับ ทำตามกันได้ง่ายๆครับ ข้าวหมดหม้ออีกแน่นอน